สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พามาชมมากีต้า เอ็ม อี เอ็ม สี่สามสี่ นะฮะ มือสองจากประเทศญี่ปุ่น อ่า เดี๋ยวผมจะแนะนำให้รู้จักนะ เพราะว่าตัวเนี้ยแทบจะ ไม่ค่อย ได้มีมาให้กับทรัพย์ศิริเลยนะครับ คราวนี้ ฟังคำนี้แล้วอาจจะตกใจนะจริงๆ เอาถ้าไม่มีมาเนี่ยอะไรมีรองรับไหม จริงๆรุ่นนี้อะไรเยอะที่สุดเลยในไทยนะ ถ้าพูดถึง ถ้าพูดถึงอะไหล่ตัวเครื่องแล้ว body ทั้งหมดนะครับ แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ว่ามันเข้ามาน้อยเนื่องจากว่า ต่างประเทศเองก็นิยมมากนะครับ นะครับ เอ็ม อี เอ็ม สี่สามสี่ เครื่อง สามสิบห้า ซีซี มัน weight เดียวกับ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า แต่ตัวนี้เบากว่า นั่นหมายความว่าตัวนี้คือ สี่ จังหวะ สามสิบห้า ซีซี นะครับ แบรนด์มากิต้านะครับ หัวเกียร์นี่ใช้ของ จี เอ็กซ์ ได้หมดเลย นะครับ ดูดูหัวเกียร์นะครับ เหมือนเหมือน Honda ไหมฮะ นะครับ เนี่ย นะครับ กกหางแยกได้ด้วยนะครับ หางแยกนะครับ นี่มันจะมีราคา แล้วก็ จะเป็นเรื่องของการซับสั่นสองชั้นนะครับ จะมีแรงกันสะเทือนให้เอ้ยยางกันสะเทือนให้นะครับ นวมนวมเดิมญี่ปุ่น นี่เดิมเดิมญี่ปุ่นนะครับ สภาพตัวนี้นี่ เกิน เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับ นี่งานป้าย นะครับ ตัวนี้ที่นี่ต่างประเทศนิยมกว่า ก็เนื่องจากว่าเครื่องเขาเงียบกว่า ของ จี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ น้ำหนักโดยรวมประมาณ หก โลกว่าถึง เจ็ด โลนะฮะ อยู่ประมาณนี้นะครับ ตีว่า เจ็ด โลนะ ถ้ารวมอุปกรณ์ใบมีดอะไรแล้วนะ น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ ในสเปคเครื่องยนต์ที่เดียวกันกับ สามสิบห้า ซีซี เนี่ย ตัวนี้จะเบากว่านะครับ อ่า อะไรมาเทนผลิตรองรับไว้แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดแล้วนะครับ ทั้งมีครอบมี ฝาลานมีกองทุกอย่างมีหมดเลยนะครับ แม้กระทั่งภายในนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะฮะ ลองฟังเสียงดู อ่า นี่เป็นลานดึงเบานะครับ ผมเร่งให้ดูนะ เนี่ย จากการเร่งตัวเปล่านี่นิ่งมากเลยนะครับ นิ่งมากๆเลย หัวเกียร์ก็เงียบกิ๊บเลย หัวเกียร์หมุนนี่เงียบกิ๊บเลยนะครับ อุ้ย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  อ่ะ ตอนนี้ใครที่มองหาเครื่อง สามสิบห้า ซีซี สี่จังหวะนะครับ ที่น้ำหนักเบากว่า จี เอ็กซ์ เอาไปลุยได้เนี่ย ตัวนี้ไม่น่าผิดหวังนะ งานป้ายด้วยนะครับ สภาพโดยรวมใหม่นะครับ จำหน่ายที่ หกพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ ประกันให้ หนึ่งร้อย วัน ของแถมใบมีดสายสะพาย นะครับ มีสองรายการนะครับ ไปใช้ได้เบากว่ากำลังที่มากกว่า เครื่องเงียบกว่า นิ่งกว่านะครับ อ่า หางวันหน้าเปลี่ยนได้นะครับเนี่ย ถ้าสมมติกรณีแบบหางเสียนะ เปลี่ยนได้ เนี่ยสั่ง จี เอ็กซ์ มาใส่ก็ได้นะครับ สวย สวยๆครับนี่ เพิ่งลงตู้มา ใช้งานมาน้อยเลยตัวนี้อ่ะลองดูใครที่ชื่นชอบนะครับ สวยๆเลยนะครับ อะไหล่เดิมทั้งหมด เช็คเครื่องให้เรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับ